ฮือฮากับดาวดวงใหม่ จุนจุน ลูกหมีจีนหน้าคล้าย Duffy การ์ตูนดิสนีย์ขวัญใจชาวโลกตัวใหม่ครับ ในโลกของธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความน่ารักและเสน่ห์ น้องจุนจุน ลูกหมีสีน้ำตาลแห่งสวนสัตว์เซี่ยงไฮ้กลายเป็นดวงดาวใหม่ที่เปล่งประกายแสงไปทั่วโลกครับ โดยเกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนที่แล้ว โดยในช่วงเวลาที่พ่อแม่ของมันไม่สามารถเลี้ยงดูได้ น้องจุนจุนจึงได้รับการดูแลอย่างพิเศษ จากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ ซึ่งตั้งใจทุ่มเททั้งความรักและความเอาใจใส่ในทุกขั้นตอน การเลี้ยงดูเช่น การหล่อหลอมจุนจุนให้เป็นตัวแทนแห่งความอบอุ่นและความหวังในสายตาของคนทั่วโลก ความน่ารักของน้องจุนจุนไม่ได้หยุดเพียงแค่รูปลักษณ์เท่านั้น ด้วยท่าทางออดอ้อนที่แสนซุกซนและรอยยิ้มที่ชวนให้หัวใจละลายทำให้ผู้มาเยี่ยมชมสวนสัตว์หลงรักโดยทันทีครับ บางคนกล่าวว่าดวงตาของน้องจุนจุนเหมือนมีแสงดาวที่สะท้อนถึงความสุขในชีวิต อีกทั้งจุดเด่นสำคัญในใบหน้าที่คล้ายคลึงกับ Duffy การ์ตูนหมีชื่อดังของดิสนีย์ที่มอบความรู้สึกเสมือนกับก้าวสู่โลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยความสุข ด้วยความพิเศษนี้เองจุนจุนเริ่มโด่งดังผ่านสื่อโซเชียลมีเดียที่ต่างหลงใหลในภาพถ่าย และวิดีโอที่แสดงถึงความน่ารักและเป็นกันเอง ไม่ว่าจะเป็นการกลิ้งตัวในหญ้า การเล่นกับของเล่นหรือการมองกล้องอย่างมีเสน่ห์จนผู้คนทั่วโลกเริ่มพูดถึงลูกหมีหน้าคล้าย Duffy นั่นเอง สื่อออนไลน์หลากหลายนะครับจากจีนไปจนถึงนานาชาติต่างช่วยกันส่งเสริมข่าวของจุนจุนให้กลายเป็นไวรัลในช่วงข้ามคืน จุนจุนไม่เป็นเพียงแค่ลูกหมีธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ความสุข และความบริสุทธิ์ที่เชื่อมโยงคนทั่วโลกให้มองเห็นถึงคุณค่าของธรรมชาติ เมื่อใครได้พบน้องจุนจุนย่อมรู้สึกถึงคำพูดที่ว่าบางครั้งสิ่งเล็กๆในชีวิตกลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่าและเติมเต็มหัวใจได้มหาศาล เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้จุนจุนคือขวัญใจตัวใหม่ที่ผู้คนรักอย่างใจจริง และเป็นตัวแทนที่สะท้อนถึงพลังแห่งความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุดของโลกธรรมชาตินี้ครับ
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วย สวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ